สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูพริกในถุงดำของพี่เกษตรนะคะ อันนี้จะเป็นพริกพันธุ์ ซุปเปอร์ฮอตนะคะ พี่เกษตรได้นำมาใส่ถุงดำไว้นะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่ไม่มากนะคะ เราก็นำมาใส่ถุงดำไว้ทานในครัวเรือนนะคะเพื่อนๆ เราก็จะปรุงดินในถุงของพริกนะคะ ให้ดินร่วนซุยนะคะเพื่อนๆ มีธาตุอาหารครบนะคะ ก็จะมี ไข่ไก่นะคะ เปลือกไข่ไก่นะคะนำมาบดแล้วก็ผสมกับดินแล้วก็ปุ๋ยหมักนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะผักชีนะคะ ที่พี่เกษตรได้ปลูกไว้ในกระถางนะคะ เอาไว้ทานในครัวเรือนนะคะ ก็จะปลูก ใส่กระถางกับถุงดำนะคะเพื่อนๆ พี่เกษตรก็จะเพาะไว้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีติด ครัวเรือนของเราไว้ประจำนะคะเพื่อนๆ อันนั้นก็จะเป็นผักบุ้งจีนนะคะ ปลูกใส่แก้วน้ำโค้กนะคะเพื่อนๆ เวลาเราซื้อน้ำมาทานเสร็จแล้วเราก็เก็บแก้วไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็นำผักบุ้ง มาใส่แก้วไว้บริโภคในครัวเรือนนะคะ เอาไว้ใส่มาม่าหรือ ทำ ผัดผักบุ้งไฟแดงก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไว้ทานในครัวเรือนนะคะ เราปลูกติดไว้ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ ที่พี่เกษตรได้ทำการเพาะใส่ถุงดำไว้ ตอนนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็กำลัง สูงแล้วก็ออกดอกนะคะ อายุก็ประมาณ2 เดือนกว่าๆแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะปลูกทุกอย่างที่เรากินนะคะ ตามโครงการที่พ่อสอนไว้นะคะเพื่อนๆปลูกผักริมรั้วนะคะเพื่อนๆ นี่เขาก็กำลังติดลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีนะคะที่พี่เกษตรเพาะไว้ในกระบะ แล้วก็จะเป็นผักกาดขาวนะคะ เดี๋ยวพี่เกษตรจะนำไปแยกนะคะ แล้วก็จะลงดิน ผักชีก็จะไปปลูกลงดินนะคะ เอาไว้ทานในครัวเรือนนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะกำลังขึ้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นมะเขือส้มนะคะ ลูกเล็กนะคะเพื่อนๆ ก็กำลังสุกเลยนะคะ พี่เกษตรก็ได้ใช้น้ำชีวภาพนะคะ น้ำหมักของพี่เกษตรที่พี่เกษตรได้หมักไว้ในสวน ของพี่เกษตรนะคะเพื่อนๆมาลดโคนนะคะ ก็จะเป็นมะเขือเทศที่ปลูกไว้ในถุงดำนะคะ สำหรับคนที่มีพื้นที่เล็กๆอะค่ะไม่เยอะมาก อยู่ห้องหรือคอนโดอะไรเงี้ยค่ะ ปลูกใส่ถุงดำนะคะ แล้วเราก็นำเชือก มาขึงปักไม้นะคะ ให้เขา ไต่ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความสูงประมาณ2เมตรนะคะเพื่อนๆ ของพี่เกษตรนี่เขาก็สูงประมาณ1.20 เมตรนะคะ เขาก็จะสูงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีดานะคะ ก็กำลังติดลูกนะคะเพื่อนๆ อันนี้พันธุ์สีดาค่ะกำลังติดลูกเลย ช่วงนี้หนอนลงนะคะ ก็ต้องระวังพี่เกษตรใช้ ยาฉุนนะคะ หมักกับเหล้าขาวมาฉีดนะคะ ตอนเย็นๆค่ะ แล้วก็เก็บ หนอนออกเอานะคะเพื่อนๆ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตร มะเขือเทศงามออกลูกดีนะคะ ของพี่เกษตรนะคะ ก็จะมีผงชูรส1ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วย กะปินะคะ เราก็จะมาผสมรวมกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำเติมก่อนนะคะ เราก็จะ คนผงชูรสกับกะปิให้เข้ากันนะคะ จะลดอย่างน้อยเดือนละ2ครั้งนะคะเพื่อนๆ จะสลับกันกับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในฝักบัวนะคะ น้ำก็จะประมาณ16 ลิตรนะคะ เพราะว่าเป็นฝักบัวเล็กนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ประมาณครึ่งแก้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้เป็นไข่สดก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือจะเป็นน้ำปลาร้าก็ได้ค่ะ เอานำมาผสมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรานำไปลดนะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็จะลดนะ ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ในกระถางนะคะเพื่อนๆ จะลด เดือนละ2ครั้งนะคะเพื่อนๆ จะสลับกับ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะคะ แต่ทุกครั้งที่ลด ไม่ว่าจะ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวพี่เกษตรจะผสมผงชูรสทุกครั้งนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นเปลือกไข่นะคะเพื่อนๆ เปลือกไข่บดนะคะ เราก็จะใส่ไปที่โคนของ มะเขือเทศหรือพริกนะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆทุกกระถางนะคะ ก็จะทำอยู่ประมาณเดือนหนึ่งประมาณ2ครั้ง เราก็จะดู ว่าพืชขาดธาตุอาหารมากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสูตรนะคะ ก็คือสูตรน้ำปลาร้านะคะ หรือน้ำปลาหมักนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคะน้านะคะ ปลูกผสมกับผักชีลาวนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นอ่างหอยขมนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีผักบุ้งแดงแล้วก็ผักบุ้งแก้ว เข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ผักบุ้งก็จะยอดเล็กลง เดี๋ยวพี่เกษตรจะมาแต่งกิ่งนะคะ แต่งยอดของเขา เพื่อให้เขาแตกกิ่งใหม่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นใบไผ่นะคะ พี่เกษตรได้นำมากองไว้ เดี๋ยวจะเอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะเพื่อนๆ ไว้ใช้ในสวนเกษตรของพี่อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือไข่เต่านะคะเพื่อนๆ ก็จะมีถังน้ำอยู่ในป่ามะเขือด้วยนะคะ พี่เกษตรจะไว้ใช้รดน้ำหมักชีวภาพนะคะเพื่อนๆ ตามโคนของมะเขือ ไข่เต่านะคะ ตอนนี้ก็อายุประมาณ2 เดือนกว่าๆนะคะ ก็กำลังติดดอกเลยนะคะเพื่อนๆ ที่มองเห็นไปนั่นก็จะเป็นมะนาวนะคะ มะนาวแป้นพิจิตรนะคะ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ พี่เกษตรนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆค่ะ